ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับนานะคุงนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ มาเล่นเกมละหลายอาทิตย์หรือหลายเดือนนี่แหละเพราะเนื่องจากสอบนะครับ วันที่เป็นวันหยุดเลยนั่งเล่นได้ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมเบาๆเบาๆเช่นเดิมเพราะกูไม่รู้ชื่อเกมไงจ๊ะ ตอนนะครับ เดี๋ยวสับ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  สับไม่เละ ตั้งใจ ตั้ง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  โอเคครับ เราจะไม่สนใจครับ คุณชาคิดครับวันนี้ผมมีอาหารมานำเสนอครับ หนึ่งสอง นี่คืออุปกรณ์เราต้องเตรียมมาทำอาหารนะครับ มันน่ากินเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ไม่เชื่อเนี้ย มันครับ โอ้ยน้องทำไม่ได้ นี่ได้ตัวที่สองครับมีที่สอง มีสองไอ้ เชียมีที่สองหลุด เอานะครับเราก็ต้อง ไอ้สัตว์ แป๊บนะครับ คุณชาคิดครับ หลังจากเราเอา มีการก็ยิงแม่งยิงแม่งยิงแม่ง ยิงเสร็จเขาเป็นบาดแผลใช่ไหมครับ เราต้องรักษาเขาครับ ด้วยสิ่งนี้ครับ มันจะทำให้คนเขาคนนี้สบายใจขึ้นได้ขึ้นเยอะเลยครับ คุณดูสิครับ <coughs> จิ้มแม่ง จิ้มแม่ง จิ้ม นิ่ง เย้ได้เพชรจ้า สำหรับใครที่อยากให้ผมซื้อรถไฟฟ้าผมไม่ซื้อนะ สไตล์ดาบคู่ครับ มันไม่ร่วงเลย <coughs> ช่วงนี้ก็เสียงแหบขึ้นไปเยอะนะครับ เลยตะโกนไม่ค่อยได้ ก็ไม่ได้แคสเกมสักทีก็ดีใจอยู่นะครับ เดี๋ยวตัดอยู่ที่สวนสาธารณะ ฟันแม่ง 25 แล้วเวล อีกไปอยู่41 เมตร ยิงไปเรื่อยๆนะครับ You spin me right round Delilah. เรายิงก็ไปเรื่อยอย่างนี้นะครับ แต่จะหนูแฮนเตอร์ตัวระเบิด ทำไม่ได้เมื่อกี้ ครับ เดี๋ยวตัดสักครู่ กลับมาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้ผมลืมอ่ะ อันนี้ นี่มีปืนใหม่ นี่ปะล่ะ ปืนนี้โคตรดีอะครับ มันยิงแบบรัวมาก แล้วกระสุนก็ยิงเยอะด้วยนะ กระสุนนั่นเป็นกระสุนแบบติดตามคนนี้นะ นะครับมันนะครับ นะครับกับกระสุนโค้งอ่ะ อย่ายิงมันยิงซอส ไอ้ซอสตายตายมัน โอเคครับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ